องด้วยแล้วก็มีอาโป้งป้าอุ๋ยนะคนนั้นนะคนคน
นะคะเดินทางท่องเที่ยวนะคะก็
บ้านเกิดนั่นก็คืออีกหนึ่งส่วนส่วนอีกคุยกับท่านอยู่นะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาท่านช่วยมาดูตรวจสอบนะครับ
ไม่ไม่ไม่สั่งค่ะเอาคนไปเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะมันมีเสน่ห์อยู่ตรงนี้นะคะเขาเรียกอาโป้งค่ะอ้าอ้าอ้าแล้วก็โป่งตรงกลางค่ะ
คุณวาสนาที่จะได้กินนะครับมันเป็นสินค้าขึ้นชื่อจริงๆของจังหวัดพังงาครับนะครับมันไม่มีมันมีเฉพาะหนึ่งแล้วก็มีที่ใช่
วาสนาจะสูงถึงขนาดไหนเนี่ย
สุดยอดเลยครับวันนี้ครับเพราะว่าโชคดีที่สุดที่ได้มาเยือนจังหวัดพังงาครับแล้วก็ได้มาชิมสินค้าอัตลักษณ์ของจังหวัดพังงาครับ
แล้ววาสนาจะสูงถึงขนาดไหนเลย
มีความโดดเด่นในเรื่องของขิงนะครับ ขมิ้นนะครับก็เอามาแปรรูปต่างๆแล้วก็มีจำกัดดุนะครับเยี่ยมชมได้นะครับที่บ้านคลองกระเผานะครับ มีท่าน น่าจะเป็นท่านกำนันมนูญคล่องการถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ที่หรือว่าขมิ้นหรือว่าขิงเนี่ยนะครับมาแปรรูปเพิ่มเติมเข้าไปนะครับที่อยู่ตามตรอกนะครับเราได้พักผ่อนเรียนบทสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการอย่างที่น้องมิกได้เรียนไปนะครับ เกศคนสวยของเราไม่ใช่ที่สาวสาวสวย เพราะว่ามีคนเดียวใช่ไหมเลยต้องสวยอยู่ที่สุดใช่ไหมจ๊ะ ครับ เป็นคนที่อื่นไม่ได้
ค่ะ
โชคดีที่สุดเลยนะฮะ
นะคะให้กับนักแสดงด้วยนะโชคดีที่สุดถูกไหมคะคนจังหวัดพังงา
สามสิบห้า แห่ง กลุ่มเกษตรกร ยี่สิบเอ็ด แห่ง และกลุ่มอาชีพอีก สิบ แห่ง มีการดำเนินธุรกิจสหกรณ์เพื่อบริการสมาชิก หก ธุรกิจด้วยกันประกอบ
มีสมาชิกทั้งหมด สองหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบสี่ คน มีทุนเดินหุ้น ห้า ล้าน มีทุนดำเนินงานทั้งสิ้น สิบเจ็ด ล้าน นโยบายต่างๆของรัฐบาล และเอกชน โดย
กรเนี่ยเรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะเราก็เรากำกับดูแลจากกรมวิชาการด้วยแล้วก็อสคนะคะที่ได้รับความที่เราได้กำกับดูแลไม้ที่ดีในระบบของสหกรณ์ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยเรามีซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์เนี่ยหลายที่ที่พยายามที่จะเเข้ามาเป็นเครือข่ายในของกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ต้องบอกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตของพังงาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโครงการนั้น ไม่ว่าเราจะทานอาหารเหนือใต้กลางเราก็จะมาเชื่อมกันได้ภาคใต้ตอนนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตทางเหนือก็สามารถไปทานอาหารทางทางใต้ได้ก็ว่างเปล่า แล้วก็หลานคุณยายคุณย่าคุณปู่คุณตาก็ต้องมานั่งเลี้ยงเอง เราเลยคิดว่าโครงการการพาลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน ถ้าเราให้ความมั่นคงขับเคลื่อนโดย
ข้างเวทีก่อนเลยครับ อันนี้มาเป็นทีมชุดใหญ่เลยนะสหกรณ์ดีเด่นประเภทสหกรณ์ออมทรัพย์นะฮะสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพังงานะครับซึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับเป็นสหกรณ์ที่มีความนะครับเป็นเหรัญญิกแล้วก็มีคุณเจนสุวรรณกิจเป็นเลขานุการนะครับส่วนกรรมการประกอบด้วยนะฮะคุณปราโมทคุณวิเชียรคุณสุพิชีเลยนะครับห้า สี่ สาม สองหนึ่งครับตัดแล้วเราได้ภาพสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆและท่านจะได้เยี่ยมชมนะครับในส่วนของซุปเปอร์ของทางภาคอีสานนะฮะทางสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับมีสับปะรดพังงานะครับมีมังคุดนะครับมีโอตากนะฮะมีลองกองนะครับมีลองกอง และที่ก็ยังมีภาพแหล่งเลยนะฮะ
ขมิ้นชันนะคะ ตอนนี้ก็
ครับ
เราพัฒนาเป็นสินค้าเสริมความงามแล้วด้วยนะคะสำหรับขมิ้นชันของของ
ของจังหวัดพังงานะครับให้ได้รับความนิยมและก็เพิ่มมูลค่านะครับ
เป็นเป็นสินค้า จี ไอ นะท่าน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมอเนี่ยทำเป็นโจ๊กละโจ๊กเก้าไร่ดอกข่า
ให้ดอกข่านะครับ
จาก